สวัสดีครับ ผมท็อปจากเต็นท์รถ Top10GARAGE รถมือ 2 คุณภาพดีต้องที่ Top10GARAGE นะครับ น้องดาด้าขยับมานิดนึงนะฮะ นะ พอดีชั่วโมงทำงานนะฮะต้องเข้าใจกันนะครับยังไงฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะจ๊ะนะครับเพื่อจะได้พบเจอกับคอนเทนต์ดีๆมาอัปเดตกันตลอดนะครับ วันนี้ นะครับ เรามาแบบรถกระบะ นะครับวัยทำกินนะวัยทำงานพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับหรือวัยรุ่นสร้างตัวนะครับเรามาพบเจอกับ รถกระบะ นะครับ แต่งแบบดีงามพระราม 8 อีกแล้วนะ กับค่างวดเบาๆนะครับเมื่อครู่ก่อนที่ผมจะไลฟ์นะฮะ นะก็ได้คุยโทรศัพท์นะครับแล้วก็วางสายนะครับกันไปเนาะนะครับลูกค้าน่าจะราชบุรีถ้าจำไม่ผิดนะครับ เมื่อครู่ที่ผมบอกว่า จะวางสายแล้วขออนุญาตมาไลฟ์ตามจริงนะจ๊ะตามจริงนะครับนะฮะฝากไลค์ฝากแชร์กันด้วยนะครับหากภาพและเสียงไม่ชัดยังไงนะครับ แจ้งกันด้วยนะครับวันนี้เรามาพบกับ นะครับ รถยอดฮิตอีกเช่นเคยนะครับเป็น Toyota Vigo นะครับ 2.5 นะฮะ แต่ง TRD นะครับ Open Cab ปี 2013 รถมือเดียวนะจ๊ะเกียร์ธรรมดานะ ในราคา 328,000 บาทและผ่อนนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับผ่อนเพียง 6,000 ต้นๆเท่านั้นนะแล้วก็วันนี้นะเรามาเสิร์ฟกันให้ถึงมือนะครับ ในมือถือนะครับ iOS นะครับ Android นะครับ PC และโน้ตบุ๊กนะครับวันอาทิตย์นะเนาะ วันหยุดสุดสัปดาห์นะครับเผื่อนั่งจิบกาแฟทานข้าวนะครับสถานที่เที่ยวนะครับหรือยังไงนะครับก็ดูกันนะครับ นอกจากได้ความเขาเรียกว่าอะไรนะ ได้อัปเดตเนาะโปรโมชั่นเป็นยังไงนะครับสำหรับ FC ของเรานะฮะคุณก็จะได้รู้ด้วยนะฮะว่าตรวจรถ กันยังไงจะได้ไม่ต้องโดนแหกตานะจ๊ะ นะยังไงฝากเต็นท์ไว้ด้วยนะครับ Top10GARAGE นะครับเราอยู่ในศูนย์รวมรถยนต์ PSP ทางเข้าที่ 2 ด้านในสุดเต็นท์ Top10 Garage นะครับนะหรือ search ใน Google Map ก็ได้นะจ๊ะนะครับและดูไลฟ์นี้นะบอกเลยรถคันนี้ไม่อยู่นานจบจอง999 บาทจัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งฟรีถึงบ้านและบอกก่อนนะ มีบางท่านเนาะบางท่าน เนี่ย ขอจัดเลยได้ไหม ขออนุญาตฮะขออนุญาตครับ เวลาเราดูหนังนะครับจะโทรจองตั๋วหนังเนี่ยนะเราไม่ได้วาจาถูกต้องไหมจะให้บริการกันเราพร้อมนะเราเลยไม่ได้จอง 5,000 หมื่นนะอ่ะนะ เหมือนกันนะ นะแล้วก็รถทุกคันนะครับเราการันตีนะครับเรื่องชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมสวมซากสวมทะเบียนเปลี่ยนเครื่องตอกเลขตัดต่อตัวถังหรือตัดดามชัสซีหากตรวจพบเจอเราซื้อคืนทุกกรณีราคาเต็มนะครับและดูไลฟ์นี้ได้อะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาฟังกันนะและคันนี้เป็นยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะจ๊ะอ่ะ มานะครับ สีสันดูดีนะไม่มีริ้วรอยไม่มีสะเก็ดหินนะครับมีจมูกอย่างนี้นะหายใจเอา ID เอาความเย็นเข้าไปเป่านะครับ รถคันนี้มีเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์เดิมนะครับเครื่องเป็น 2,500 ประหยัดน้ำมันนะจ๊ะนะใบปัดดูดีแผงจิ้งหรีดดูได้นะครับแล้วก็กระจกบานหน้านะครับเป็นกระจกนี่มกนะจ๊ะมกนะจ๊ะ นะซีลยางโอเคเลยนะครับสีหลังคาไม่มีผุพองนะครับ ไฟหน้าเดิมโรงงานนะจ๊ะไม่ได้ซื้อไฟจีนมาใส่ให้มันใสกุ้งกิ้งนะจ๊ะนี่ไฟเดิมนะครับไฟเดิมยังใสนะแต่เดี๋ยวขัดให้อีกนะครับกระจังหน้านะครับเงาวิงวิงโลโก้เงาปิ๊งปิ๊งอย่างนี้นะครับสำหรับหน้าแชมป์นะครับและตัวนี้เป็นหน้าแชมป์ตัวท้ายแล้วนะภายในจะเป็นสีดำนะทะเบียนเป็นตามนี้เลยนะครับรถทะเบียนกรุงเทพนะครับห่างไกลจากรถผุผุพังพังแน่นอนนะครับตัดหมอกใสกิ้งนะกันชนหน้าไม่มีริ้วรอยนะครับอ่ะ ด้านข้างนะครับเนี่ยเป็นไงสีเต็มนะครับยางเต็มนะครับแม็ก TE ก้านยกนะครับจานเบรก ดูดีนะผ้าเบรกดูได้หนาๆตึกๆเลยนะครับแล้วก็ในซอกในซุ้มนะครับเห็นไหม ไม่มีสนิมเลยนะ ไฟเลี้ยวไม่แตกนะครับแล้วก็หูช้างเห็นไหมหรือกระจกมองข้างโครเมียมเงาวับ นะครับโลโก้อยู่ครบนะครับคาดลาย TRD นะครับไม่ว่าเป็นข้างรถหรือสะโพกนะครับมือดึงเป็นโครเมียมไม่ใช่ครอบนะจ๊ะโครเมียมจ้ะ นะครับ กุญแจเป็นรีโมทนะครับ นะ อ่ะ เดี๋ยวนะ เอาอีกละ โชว์อะไรอย่างเงี้ย อ๋อโอเคครับ กุญแจ Fortuner ครับผมนะ เดี๋ยวหยิบใหม่ฮะเรื่องปกติครับ โอเคฮะ เราโชว์เปิ่นกันตลอดอยู่แล้วครับเพราะมันไม่มีการเตรียมไม่มีการเตรียมครับผิดพลาดก็ว่ากันไปนะฮะ นะครับนะอ่ะ นะครับกุญแจรีโมท <laughs> นะฮะโชว์เปิดนะครับเหมือนเดิมนะครับแต่รถเนี่ยสวยงามตามท้องเรื่องจริงๆนะจ๊ะเบาะหนังดำด้ายแดงนะครับเท้าแขนก็หนังดำด้ายแดงหัวเกียร์ก็หนังดำด้ายแดงนะครับนะ ต้องขอโทษด้วยนะสำหรับลูกค้าที่โทรเข้ามาผมขออนุญาตกดทิ้งก่อนนะครับขออนุญาตนะแต่อยากให้เป็นกำลังใจกันเนี่ยช่วยไลค์ช่วยแชร์กันด้วยนะจ๊ะ นะครับนะลูกค้าทุกท่านที่โทรตอนนี้อย่าเพิ่งใจร้อนนะแล้วขอเน้นย้ำเบอร์นะนิดนึงไหนๆโทรแล้วใช่ไหมเดี๋ยวจบไลฟ์โทรนะ เบอร์ 080 นะ 080480 4ตอง 1 และอีกหนึ่งเบอร์ 080480 4ตอง 3 หรือ Line @Top10Garage นะรถทุกคันการันตีโดย QAQC ที่มีใบ cer แบบผมนะครับและเดี๋ยวตอนที่ปล่อยรถนะอยากเห็นไอตัววัดความหนาสีนะอยากใช้ความ กล่องเครื่องเดี๋ยวทำให้เลยคุณจะได้รู้ว่าที่นี่ไม่ได้ขายเศษเหล็กนะครับขายรถมือสองตามสภาพครับผมนะ เบาะดูดีนะแผงข้างดูได้นะครับเท้าแขนหัวเกียร์พวงมาลัยเป็นไงโคตรสวยโคตรแจ่มนะและดูที่จอนะครับดูที่จอนะครับจอ Android นะจ๊ะนะครับทัชสกรีนนะครับแบบสัมผัสแอร์เย็นเจี๊ยบรถขับดีนะครับเครื่องเกียร์ช่วงล่างเบรกโอเคเลยนะครับยางเต็มสีเต็มภายในไม่โทรมแบบนี้จะโจ้งโจ้งอย่างนี้ต้องมีนะ ของมันต้องมีแหละนะครับและมันมีอยู่ในที่เต็นท์ Top 10 Garage นี่เองนะครับ นะเห็นไหมเม็ดอาร์คอยู่ครบจบทุกกระบวนท่านะครับรถไม่ตีลังกามาแน่นอนนะครับนี่เห็นไหมซอกเดิมนะครับสติ๊กเกอร์เดิม นะครับเอาคันนี้ไปเป็น pattern ได้เลยในการตรวจสอบนะครับสำหรับรถวีโก้แชมป์นะครับและน็อตไม่แกะนะครับไม่แกะแปลว่าไม่เคาะไม่เคาะแปลว่าไม่ชนนะครับนะเบาะหลังนั่งกันบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ในแคปเนี่ยนะครับผ้าหลังคาดูดีนะครับภายในดูได้เลยไม่พลาสติกนะครับไม่มีแตกหักเลยนะเหมาะสมทีเดียวกับรถ วีโก้แชมป์ที่เป็นมือเดียวนะครับนะบอกเลยซื้อได้และคันนี้มันอยู่ไม่นานอย่างแน่นอนนะครับ central lock นะครับพวงมาลัย power นะครับกระจกไฟฟ้านะครับกุญแจรีโมททุกอย่างมาครบ นะครับ กระจกนะครับกระจกแท้เดิมโรงงานนะครับรอบคันนะจ๊ะนะครับรถปราศจากอุบัติเหตุและไม่แถมผีเข้าไปในรถให้นะครับ เจ้าของเดิมยังอยู่นะครับนะสังเกตได้จากตัวรถนะครับกระจกแตกไหมชนไหมนะอันนี้ชัดเจนนะครับนะ นะคราวนี้มาดูแม็ก นะครับ แม็กข้างหลังเป็นไงเป็นร่องเป็นรอยไหมนะครับไม่มีคดไม่มีดุ้งนะครับนะฝาครอบดรัมเบรกนี่เป็นไงดำดำกริบกริบนะครับนะแล้วก็มีสนิมบ้างไหมชัดทรงชัดซีบอกเลยครับรถสวยกริบนะสภาพนี้ซื้อได้ขอบอกนะ liner เดิมนะครับเป็นเดิมจากโรงงานนะครับเห็นไหมฮะโลโก้โตโยต้าไม่ได้ซื้อเปลี่ยนนะจ๊ะ โลโก้ท้ายอยู่ครบจบทุกกระบวนท่านะครับไฟท้ายใสๆนะครับไม่มีแตกนะครับนะ โอเคมือดึงนะครับเป็นโครเมียมนะครับไม่ใช่ครอบนะจ๊ะมือดึงโครเมียมนะจ๊ะ เปิดมานะครับ นี่เม็ดอาร์คอยู่ครบอีกแล้วทั้งซ้ายและขวาตรวจได้เลยนะจ๊ะ อยากรู้รถบรรทุกหนักมาหรือไม่งัดดูซิ มองเข้าไปลอนเดิมจ้ะรถไม่เคยบรรทุกหนักจ้ะ ไม่มีผุจ้ะ ปึ๊บนะต่อ นะครับสติ๊กเกอร์นะครับ TRD Sportivo นะครับคาดลายมาครบนะครับแม็กฝั่งนี้ดูดีนะครับฝาครอบดัมเบรกดูได้นะครับยางเต็มเนาะ แล้วก็แชสซีสวยอีกแล้วครับท่านนะครับเพราะเราจะไม่ซื้อไม่เน้นพวกรถบรรทุกหนัก ไม่ซื้อ นะครับสำหรับรถที่ ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมสวมซากสวมเบียนเปลี่ยนเครื่องตอกเลขตัดต่อตัวถังตัดดามแชสซี รถผุ นะ ไม่ยุ่งเลยนะครับอ่ะมาต่อนะครับกระจกเห็นไหมเดิมๆโรงงานโตโยต้านะครับไม่ว่าจะเป็นกระจกคู่แคปนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นกระจกนะครับข้างหน้านะครับทั้งบานซ้ายและขวานะครับเป็นเดิมๆโตโยต้านะจ๊ะมือดึงเป็นโครเมียมและไม่ได้ครอบนะจ๊ะนะครับสติกเกอร์ดูดีโลโก้อยู่ครบหูช้างเนี่ยโอ้โห เงาเหลือเกิน นะครับแผงข้างเป็นไงมีริ้วมีรอยไหมจับผิดหน่อยสิ ช่วยจับผิดหน่อยครับ นะฮะ นะ Open Cab นะครับ แล้วก็รถที่เป็น Open Cab นะครับหรือว่าเป็นแคปนะป้ายทะเบียนจะเป็นสีเขียว คุณต่อภาษีผมบอกเลยว่าถูกได้ใจนะครับนะต่อภาษีแต่ละปีเนี่ยสบายสบายกันเลยทีเดียวนะครับจัดไฟแนนซ์ก็เต็มนะส่งมอบรถถึงที่ด้วยจัดไฟแนนซ์ก็ให้ถึงบ้านนะ 6,000 ต้นๆซื้อได้ไหมซื้อได้ไหมตากล้อง
ได้ค่ะ
<laughs> ไม่อยู่นี่ฮะนะครับจะไปถามน้องเขานะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบจบทุกกระบวนแน่นอนนะ น็อตไม่แกะนะไม่แกะแปลว่าไม่เคาะไม่เคาะแปลว่าไม่ชนแสดงว่ารถคันนี้ทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งท้ายเดิมและเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันนะ มา สวยป่ะ สวยป่ะ สวยอะนะ ไฟเลี้ยวไม่แตกนะครับนี่แม็กนี่มีคดมีดุ้งไหมมีป่ะนะมีฝาปิดให้ตรงกลางด้วยนี่เรนะจานเบรกเป็นไงพาเบรกเต็มไหมนะโช้คไม่มีรั่วซึมนะรถ ผมใช้คำว่า โคตรปิ๊ง โคตรปิ๊งนะและเดี๋ยวขอเปิดฝากระโปรงก่อนเดี๋ยวลืมนะครับ มาดูหัวใจของรถกันครับ อ่ะลืมแจ้งไปนะครับรถคันนี้วิ่งมา190,000 กว่าๆนะจ๊ะ เรามาดูกัน เครื่องเป็นไงว้าวไหม แห้งๆเดิมๆแตนๆไม่ได้โม นะ standard โรงงานใช้อีกนานๆยาวๆนะครับภายในเครื่องเนี่ยนะครับสกปรกหรือไม่สกปรกอ่ะคุณดูไม่รู้ใช่ไหมคุณดูน้ำที่มันวนออกมาเนี่ยไม่มีน้ำสนิมเลยนะครับสายพานไม่มีแตกนะครับซ็อกเก็ตเดิมหมดนะ no ดัดแปลงไม่มีการดัดแปลงนะครับของลงของเหลวเนี่ยโอเคเลยอยู่ครบเลยนะครับแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยสตาร์ทชึ่งเดียวติดนะครับเพลทเดิมสติ๊กเกอร์เดิม นะเพลทเดิมสติ๊กเกอร์เดิมแผงจิ้งหรีดเดิมนะครับแล้วก็ฉนวนด้านในเดิมนะครับเครื่องแห้งดีดูดีดี น็อตไม่แกะอีกแล้ว ไม่แกะแปลว่าอะไร FC ไม่แกะแปลว่าไม่เคาะไม่เคาะแปลว่าไม่ชนฝาหน้าแกะไหมไม่แกะอีกแล้วเหรอ บอกเลยว่ารถคันนี้ไม่มีการชนไม่มีการแกะน็อตใดๆทั้งสิ้นสติ๊กเกอร์เดิมนะเม็ดอาร์คอยู่ครบนะตะเข็บเดิมอ่ะขอจิกหน่อย ปล่อย เป็นไงค่อยๆคืนนี่คือตะเข็บเดิมโรงงานนะครับคานหน้าเดิมนี่เห็นไหมนี่ เล็บซ้ายร้ายขวานะครับนี่เห็นไหมนี่เขาจะปั๊มอย่างนี้นะครับคานหน้านะครับคานหน้านี่เห็นไหมเห็นตัวเลขไหม นี่คือคานหน้าเดิมน็อตไม่ขยับจ้ารถไม่เคยไปหมั่งสีโสอะไรกับใครนะจ๊ะนะอ่ะน็อตแก้มเป็นไงฮะไม่แกะอีกแล้วไม่แกะไม่แกะน็อตฝาไม่แกะและไม่แกะ นะ ได้ความรู้ไหม นะ และ ขอเน้นระย้ำว่านะ จองเพียง999 บาทแถมอะไรบ้างใช่ไหมยังไม่ได้ตอบเกือบลืมเหมือนกันแหละนะครับ ฟรีจัด 12,000 นะครับ ภาษีพรบหน้ารถนะครับหากขนส่งบังคับต่อหน้าที่ผมก็ประมาณสัก 3,000 กว่า 4,000 อ่ะฟรี น้ำมันเต็มถังนะอีก 2,000 กว่าเคลือบแก้วอีก 12,000 นะ อบโอโซนอีก 1,500 น้ำมันเครื่องกองเครื่องอีก 3,500 จัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีถึงบ้านจอง 999 ซื้อได้ไหมแล้วมันจะอยู่นานป่ะคุณก็รู้นะครับนะดูไลฟ์นี้นะครับมีอะไรดีๆแน่นอนนะครับสำหรับรถนะครับ Toyota Vigo Champ เครื่อง 2005 Open Cab นะครับ ปี 2013 นะครับนะแต่ง TRD นะครับรถมือเดียวออกห้างเกียร์ธรรมดาวิ่ง 190,000 ในสภาพแบบนี้โปรโมชั่นอย่างนี้รับประกันอย่างนี้จัดไฟแนนซ์ง่ายๆอย่างนี้นะครับจัดถึงที่ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ ค่างวดค่าตัวเขาอยู่แค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะ อ่ะ ยังไงก็ถ้าใครเพิ่งเคยเข้ามาดูนะครับก็ ลองเปิดใจให้กับเต็นท์นะครับที่มี QAQC ลิ้นเริ่มพันอีกแล้วฮะ QAQC นะครับในการตรวจรถทุกคันนะครับลองเปิดใจดูว่าไม่ต้องไปจ่ายแพงหรอกไม่ต้องไปซื้อหรอกป้ายแดงอะนะในราคาค่างวดเท่านี้คุณก็สามารถได้รถมือสองที่ มีคุณภาพ นะครับอ่ะนะวันนี้ผม ท็อปนะครับและทีมงาน Top10 Garage ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย